เดี๋ยวเอลลี่จะสอนตั้งแต่ต้นเลยนะคะ จะได้รู้วิธีการทำปกคลิปตั้งแต่ต้นว่าเราต้องทำยังไงเนาะ ทีนี้เวลาที่เราต้องการที่จะทำปกคลิปนะคะ ให้เรากดที่เครื่องหมายบวกว่ากำหนดขนาดเอง ถ้าขนาดของแอป วาย ที ก็คือขนาดปกแบบแนวนอนอะขนาดนะคะ หนึ่งเก้าสองศูนย์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ขนาดหน่วยนะคะ เป็นพิกเซล แล้วเห็นไหม มันจะมี template แม่แบบมาให้เยอะมาก ทีนี้ตรงนี้ในส่วนของคำว่าสไตล์ เราก็สามารถที่จะเลือกได้เลยนะคะ ว่าเราต้องการที่จะให้ปกคลิปของเรามีสไตล์แบบไหน แต่ทีนี้เอลลี่จะเอาเป็นแบบแอป วาย ที ใช่ไหม มันมีเยอะมากนะคะทุกคน คือเราสามารถที่จะเลือกได้เลยว่าเราต้องการที่จะเอาปกแบบไหน แม่แบบ template แบบไหน เราก็แค่กดเลือกเข้ามาแล้วก็แก้ไข ถ้าเกิดเราจิ้มแล้วมันขึ้นกรอบม่วงๆอย่างนี้ คือเราสามารถที่จะแก้ไขได้ เห็นไหมคะว่ามันจะมีเครื่องหมายลบ เราอาจเราจะลบออกไปเลยก็ได้นะ เอลลี่ก็จะลบออกไปเลย ทีนี้เอลลี่ต้องการที่จะเอารูปของตัวเองเข้ามาใส่นะคะ ก็กดตรงม้วนฟิล์มเหมือนเดิม ทีนี้เอลลี่จะเอาเป็นรูปนี้แล้วกัน และกดเพิ่มไปยังหน้า การที่จะเอาพื้นหลังออกต้องทำยังไง ทุกคนเห็นคำว่า background ไหมคะ กดเข้าไปตรงนี้ แต่อันนี้เอลลี่คิดว่ามันเป็นรูปมงกุฎใช่ไหม คือถ้าคนที่ไม่ได้ใช้แบบโปรอ่ะ น่าจะใช้ฟังก์ชันนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าอันนี้เอลลี่เสียตังค์ใช้แอปพลิเคชัน ก็เลยใช้ได้ทุกอย่างเลยของในแอปนี้ แต่ถ้าใครที่ใช้ฟรีนะคะ ก็คือจะใช้ลบ background ไม่ได้ อืม ที่จะขยายมันได้ หรือสามารถที่จะกดค้างและเลื่อนไปทางซ้ายหรือทางขวาได้เลยตามที่เราต้องการ แล้วก็ตัวหนังสือพวกนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะแก้ไขได้ ครั้งหนึ่งมันจะขึ้นแป้นพิมพ์ขึ้นมาเห็นไหม ก็จะแก้ไขไปทีละตัวเลย เราสามารถที่จะเลือกองค์ประกอบเข้ามาใส่ได้ใหม่ด้วย อย่างเช่น สมมติว่าเอลลี่อยากได้รูปสติกเกอร์อะไรน่ารักน่ารักมาใส่ใช่ไหมคะ ก็ให้ทุกคนมาดูตรงนี้ตรงคำว่าองค์ประกอบ เราก็แค่พิมพ์หาในสิ่งที่เราต้องการ อย่างเช่นเอลลี่พิมพ์ว่าหัวใจเนาะ หัวใจ นี่มันจะขึ้นมาแล้ว และกดดูทั้งหมดนะคะ กดตรงนี้ ทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีคำว่าโปรกับไม่โปร ซึ่งถ้าเป็นคำว่าโปรอ่ะ คือคนที่ไม่เสียตังค์จะใช้ไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นอันที่มันไม่มีคำว่าโปรอ่ะ คือจะใช้ได้ โอเค เดี๋ยวเอลลี่จะเอาเป็นอันนี้แล้วกัน มันน่ารักดี นี่เห็นไหมเข้ามาแล้ว และเราก็สามารถที่จะกดเคลื่อนย้ายตำแหน่งโดยการที่กดลูกศรตรงนี้นะคะ ตกแต่งเพิ่มก็ได้ เอลลี่จะใส่ตัวหนังสือเพิ่มแล้วกัน ก็จะกดตรงคำว่าข้อความตรงนี้นะคะ กดตรงคำว่าเพิ่มกล่องข้อความ ก็พิมพ์ไปเลย และกดกากบาท ทีนี้เอลลี่ต้องการเปลี่ยนฟอนต์ก็กดตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง และเลือกตรงคำว่าฟอนต์ อันนี้อันนี้ อยู่ก็สามารถที่จะขยายหรือว่าย่อส่วนมันได้ สติกเกอร์น่ารักน่ารักมาอีกแล้วกันนะคะ ซึ่งก็กดไปเหมือนเดิม ถ้าเราต้องการหาองค์ประกอบเพิ่มก็กดตรงคำว่าองค์ประกอบ อยากให้มีหัวใจที่มันแบบสีแดงๆเข้ากับชุดของตัวเอง ที่เอลลี่เลือกมามันเป็นสีดำใช่ไหมคะ เอลลี่ก็จะเลือกเป็นสีขาวโดยการแก้ไขคำว่าสีตรงนี้ นี่ อุ้ยจริงๆมันก็สวยแล้วนะ เนี่ยแอปนี้นะคะทุกคน นี่แอป Canva อันนี้ C A N V A ถ้าใครที่ยังไม่มีนะคะ มันเป็นแอปที่ดีมากๆ มันสามารถที่จะทำปกภาพได้ ทำพอร์ต portfolio ได้ ทำปกคลิป ปกคลิปสั้น คลิปยาว แล้วก็ทำสไลด์ได้ด้วย present งานได้ด้วย ซึ่งมันเป็นแอปที่ดีมากๆ แล้วก็ใช้ฟรีนะคะ ไม่เสียตังค์โหลดฟรี ถ้าใครที่ยังไม่มีนะคะ ก็แนะนำให้ไปโหลดมาเลย มันเป็นแอปที่เจ๋งจริงๆ แล้วก็ใช้ง่าย ตัดต่อง่าย แค่เราแบบคือเลือก template ที่เราชอบมาใช่ไหม ทีนี้เราก็แค่แก้ไข อย่างเช่นอันเนี้ย เอลลี่เลือก template ที่เขามีไว้ให้แล้ว เอลลี่ก็แค่เปลี่ยนตัวหนังสือหรือเอาองค์ประกอบสติกเกอร์ต่างๆเข้ามาใส่เพิ่มนะคะ เอารูปตัวเองเข้ามาใส่เพิ่มอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราต้องการที่จะเซฟนะคะ ก็ให้กดตรงนี้ นี่ และกดดาวน์โหลด และกดดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่ง นี่ทีนี้แค่นี้นะคะ รูปที่เราปกคลิปที่เราทำไปเมื่อกี้ กดบันทึกรูปภาพ ตรงนี้นะคะ มันก็จะเข้ามาอยู่ในเครื่องเราแล้ว ซึ่งมันเป็นแอปพลิเคชันที่ดีมากๆ และมันเป็นแอปฟรีด้วยนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่ไปโหลดอ่ะ ไปโหลดมาใช้เดี๋ยวนี้เลย แล้วก็ถ้าใครที่มาไม่ทันนะคะ ก็ดูไลฟ์สดของครูเอลลี่ย้อนหลังไว้ได้ แล้วก็กดติดตามไว้ได้นะคะ เอลลี่มีทั้งสอนตัดต่อสอน โอ้หลายคอร์สเลย สอนทำเกี่ยวกับช่องแอป วาย ที ก็มีเหมือนกันนะคะ แล้วก็